ขณะที่คุณวิโรจน์เนี่ยนะคะก็ออกมาสอนรัฐบาลเรื่องของการทำสงคราม ไอ โอ กับกัมพูชาเนี่ยนะคะโดยบอกว่าไม่จำเป็นแล้วก็อย่าไล่ตามเขาแนรัฐบาลว่าเร่งเชิงการสื่อสารในเวทีโลกเนี่ยน่าจะดีกว่านะคะแล้วก็ชี้ว่า ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินจากคอมเมนต์ในเพจ ไอ โอ นะแต่ว่าเขาดูข้อมูลจากแถลงการทางทางการเป็นหลักแล้วก็เหน็บด้วยค่ะบอกว่ากำลังสู้กับประเทศเจ้าแห่งสแกมเมอร์ทำมัวทำตัวซื่อบื้อแบบนี้ก็ตามเกมเขาไม่ทันนะคะไปดูเรื่องนี้นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารนะคะพูดถึงการทำสงคราม ไอ โอ ระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาโดยบอกว่าตนไม่ได้สนใจ ไอ โอ เลยยิ่งตนเห็นนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลชวนประชาชนคนไทยไปทำสงครามคีย์บอร์ดกับ ไอ โอ ก็อยากจะบอกเลยนะว่าเรื่องนี้ปล่อยให้ประชาชนเขาดำเนินการไปตามอิสระจะดีกว่าวันนี้ปัญหาของเรามันอยู่ที่ข้อพิพาทนี้ว่าจะระงับอย่างไรหนึ่งเลยก็คือในเวทีนานาชาตินะคะเวทีสากลประชาคมโลกคุณไปแก้ตรงนี้ในเรื่องของการทำ ไอ โอ เนี่ยมันไม่ได้มีผลเพราะเวลาเขาตัดสินในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี เขาไม่ได้เอาความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ในเพจต่างๆมาดูแต่เขาดูที่การสื่อสารการแถลงการอย่างเป็นทางการเขาดูข้อมูลหลักฐานทางการทหารต่างๆว่าใครที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศใครเคารพกฎบัตรสหประชาชาติแล้วใครที่ละเมิดอนุสัญญาเจนีวาหรือว่าใครที่ดำเนินการเกินกว่าเหตุคิดว่ารัฐบาลเนี่ยไปเอาข้อเท็จจริงดีกว่านะดีกว่าเรื่องของการทำสงคราม ไอ โอ สงครามคีย์บอร์ดตนมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องไปสนับสนุนหรือว่าไปขวางอะไรก็ให้เป็นเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนไปรัฐบาลเนี่ยไปใส่ใจต่อการแถลงข้อเท็จจริงต่อประชาคมโลกแล้วก็การดึงให้ประเทศที่เป็นกลางหรือว่าองค์กรจากต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาร่วมนะคะในการสังเกตการเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบหรือว่าชิงการนำวาระการสื่อสารในประชาคมโลกซึ่งตรงนี้เรายังทำไม่ได้เลยนะคะคือทำให้มันเหนือกัมพูชาดีกว่านะไม่ใช่แค่การตอบโต้เร็วแต่ว่าต้องทำอยู่แล้วแต่คุณเนี่ยต้องชิงการนำวาระการสื่อสารให้เหนือกว่ากัมพูชาในเวทีโลกตรงนี้มันสำคัญกว่าโดยนายวิโรจน์ก็ย้ำนะว่าขอโทษเถอะเกรียนคีย์บอร์ดของทางฝั่งเขาหรือว่าอะไรก็ไม่ใช่ตัวตัดสินความถูกผิดในเวทีโลกเลยเราอาจจะไม่ได้เม้นด่าแล้วก็แพ้ก็ได้สมมุติว่าเราเชื่อว่าเรานะเราเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาอาจจะมีระบบการแยกร่างเป็นร้อยร่างแล้วมาพิมพ์ด่าเราอาจจะแพ้ในสงครามคีย์บอร์ดเราก็แค่ถอนหายใจถูกหรือเปล่าแต่ขอให้เราเนี่ยชนะในเวทีโลกก็แล้วกันคุณกำลังสู้กับประเทศรัฐบาลที่เป็นเจ้าแห่งสแกมเมอร์เขาพร้อมจัดฉากแล้วคุณเนี่ยจะทำยังไงถ้าคุณบื้อๆไปตามเกมเขาไม่ได้เนี่ยวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าคุณต้องเปลี่ยนเกมในการสื่อสารกับประชาคมโลกเท่านั้นค่ะ